สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำมาตลอดนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา ห้าโมงเย็นห้าสิบนาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมมาทำรายการ เอ่อ ให้ในวันอาทิตย์นะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนทองคำครับ จะได้นำแผนการซื้อขายทองคำวันนี้นะครับ รวมถึงคำแนะนำของผมเนี่ยนะครับ ไปปรับใช้ในการลงทุนทองคำในพอร์ตของท่านเองได้นะครับ ซึ่งมันสามารถเอาไปใช้ประกอบการลงทุนได้นะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับที่สงสัยนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้กับทุกๆคำถามเลย ทีนี้ คลิปนี้ครับเราก็คงเริ่มกันแบบสั้นๆเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้กระชับแล้วก็เอาเนื้อหาล้วนๆเนี่ยนะครับ เข้าไปใช้ในการลงทุนให้ได้มากที่สุดละกัน ผม ไม่พูดย้อนอดีตแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่าในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านก็คงเห็นแล้วว่าคนที่เอ่อเล่นตามแผนการซื้อขายทองคำผมเนี่ยนะครับ เห็นแล้วว่าทองคำตอนนี้มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ให้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ใครกำไรหรือว่าขาดทุนยังไงนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยละกันนะครับ อาทิตย์นี้เราจะมาวางแผนนะครับ แล้วเริ่มต้นกันใหม่ทั้งหมดนะครับ เอ่อทองคำเนี่ยมันปิดตลาดนะครับ ที่ราคาเมื่อวันศุกร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งเนี่ยก็ปิดตลาดที่ระดับ สามหมื่น จนถึง สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททอง ก็ ก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะครับ ผมก็ขออนุญาตไปสรุปผลประกอบการลงทุน อี เอ Robot ก่อนละกันนะครับ เพราะเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยที่สนใจลงทุนทองคำด้วยระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ ก็คงยัง ติดตามเรื่องของ อี เอ Robot อยู่นะครับ ว่ามันจะสามารถทำกำไรในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือนเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ขออนุญาตเลยนะกันนะครับว่าอ่ะ สำหรับ robot นะตอนนี้นะครับก็ทำกำไรขึ้นมาอย่างที่เห็นครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์แล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับก็ขาดทุนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดเหรียญนะครับ ประมาณเจ็ดเหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จำกันได้ไหมว่าพี่คนนี้นะครับเขาไม่ได้เล่นแค่พอร์ตเดียวนะครับ ก็ก็เล่นอยู่ทั้งหมด สามโบรกสปอนเซอร์ของผมเลยนะครับ ก็มาดู กำไรในแต่ละโบรกที่พี่เขาเล่นอยู่ละกันนะครับสำหรับโบรกนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน พันกว่าเหรียญเนี่ยนะครับว่าตามนี้เลยนะครับส่วนอีกโบกหนึ่งก็ พันสามร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญนะครับก็เป็นการตอกย้ำความมั่นใจนะครับสำหรับคนที่อยากลงทุนทองคำด้วย อี เอ Robot หรือว่าระบบเทรดทองคำอัตโนมัตินะครับใครสนใจยังไงนะครับก็โทรมาสอบถามผมนะครับได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมเติ้งครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับใครมีปัญหาเรื่องเออทองคำนะครับอยากปรึกษาก็โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กลุ่ม วี ไอ พี ก็คือกลุ่มที่ มีบทความมีสัญญาณให้นะครับมีการเคาะซื้อเคาะขายให้นะครับใครที่ยังซื้อขายทองคำไม่เป็นอยากจะมีคนนำทางให้ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครอยากลงทุนทองคำด้วยด้วยระบบของ Goldspot เนี่ยนะครับใครยังไม่มีความรู้ก็ สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับผมมีคลิปให้คุณเอาไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปลี่ยนใจอยาก ย้ายจากทองคำแท่งมาเป็น Gold Spot ก็ แจ้งได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คงคุยกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ โอเคนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า ครับมีดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำนะได้เปลี่ยนเทรนนะครับเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ทองคำเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง แต่ว่ามันยังเป็นเทรนขาลงระยะยาวอยู่นะครับ ทำให้ในอาทิตย์นี้ครับเราสามารถพยากรณ์ได้ว่าทองคำครับมันจะเคลื่อนไหวเป็นไซด์เวย์นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับยังไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะครับแล้วก็จะวิ่งไปมาในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับจนกว่ามันจะทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งได้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยจะวิ่งต่อข้างนั้นทันที ปัจจุบันนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับหรือว่าจุดสับขาหลอกเนี่ยนะมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับส่วนจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญ ถ้าเกิดเปิดตลาดมานะครับในเช้าวันจันทร์เนี่ยนะครับก็คือให้สังเกตเลยว่าราคาทองคำครับมันสามารถที่จะทะลุผ่านด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเกิดมันสามารถทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับทองคำเนี่ยมันจะขึ้นต่อนะครับให้นักลงทุนครับสามารถเปิดซื้อบายตามขึ้นไปได้เลยนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะผ่านด่าน หนึ่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ทองคำเนี่ยมันจะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะลงกลับมาป้วนเปี้ยนในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ จากคำถามที่ถามมาว่า ทองคำเนี่ย จะขึ้นได้สูงสุดที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วสามารถลงต่ำสุดได้ที่ราคาเท่าไหร่ในอาทิตย์นี้นะครับ ผมตอบให้แบบนี้นะ จากการคำนวณนะครับ พบว่าทองคำเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อเนี่ยนะครับ ได้ถึงกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ราคาทองคำเนี่ยจะต้องยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญให้ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดมันยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญได้อยู่เนี่ย ไอเป้าหมายที่ หนึ่งแปดแปดศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดแปดห้า เนี่ย ถึงเป้าหมายแน่ๆเลยครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญลงมาได้นะครับ มันจะเกิดสัญญาณเทขายระยะสั้นนะครับ ทองคำเนี่ยมันสามารถปรับตัวลงต่อเนี่ยมาถึงระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญได้เลยนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูจุดเข้าซื้อนะครับ จุดเข้าซื้อเข้าขาย buy หรือ sell นะครับ รายย่อยกันบ้างว่ามีจุดไหนที่จะสามารถเข้าซื้อได้ มีจุดไหนที่สามารถเปิดขาย sell ได้นะครับ ใครที่รอเปิดขายใครที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะ หรือว่าติดดอยตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับ ไม้แรกเลยนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมาทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้ครับ ก็ไปรอปิดกำไรเนี่ยที่ หนึ่งแปดห้าหก จนถึง หนึ่งแปดห้าแปด นะครับ ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดห้าหก นะครับ ทะลุขึ้นไปได้เนี่ยไปปิดกำไรที่ หนึ่งแปดหกหนึ่ง จนถึง หนึ่งแปดหกสาม ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดหกหนึ่ง ครับ ทะลุขึ้นไปได้เนี่ยไปปิดกำไรที่ หนึ่งแปดหกหก จนถึง หนึ่งแปดหกแปด ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดหกแปด ครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งแปดเจ็ดสาม จนถึง หนึ่งแปดเจ็ดห้า ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดเจ็ดสาม นะครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งแปดเจ็ดเก้า จนถึง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็ไม้ที่หกครับ ไม้สุดท้ายนะครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop ราคา หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งแปดแปดหก จนถึง หนึ่งแปดแปดแปด ได้เลยนะครับ ส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับให้รอราคาทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาก่อนนะลงมาที่ราคา หนึ่งแปดสามสอง หนึ่งแปดสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับค่อยทยอยซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะเล่นตามแผนนี้นะครับ ไม้แรกเลยครับให้ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับรอที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดสามสาม จนถึง หนึ่งแปดสามห้า ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดสามห้า ครับหลุดลงไปได้ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดสองแปด จนถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ ไม้ที่สามครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดสองแปด นะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดสองหนึ่ง จนถึง หนึ่งแปดสองสาม ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดสองหนึ่ง นะครับหลุดลงไปได้เนี่ยไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดหนึ่งสาม จนถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า ไม้ที่ห้าครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับหลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดศูนย์แปด จนถึง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ไม้ที่หกครับไม้สุดท้ายนะครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะครับหลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดศูนย์สาม จนถึง หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดศูนย์ห้า ลงไปได้นะครับมันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่ง สรุปคำแนะนำวันนี้ให้เลยนะครับก็คือตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเข้าสู่โหมด sideway นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับยังไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วอาทิตย์นี้ครับก็คงจะเล่นยากนิดนึงนะครับทำให้มันจับทางลำบากแต่ถ้าเกิดจะให้ผมเนี่ยเลือกข้างให้ตอนนี้นะครับผมขอเอ็นเอียงเนี่ยไปทางฝั่งเปิดขาย sell มากกว่านะครับอาจจะสวนกระแสของเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยนะครับมันยังคุมเกมอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงเอ็นเอียงเนี่ยไปทางฝั่งเปิดขาย sell มากกว่านะครับ ซึ่ง ทำไมถึงมองว่าน่าจะปรับตัวลงมากกว่าผมยึดเอาด่าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญเป็นเกณฑ์ ถ้าทองคำเนี่ยมันยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งแปดห้าศูนย์ เนี่ยยังมองว่าทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะถูกตบกลับลงมาได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไม่ได้โอเคอันเนี้ยนักลงทุนก็อย่าไปไล่เปิดขาย sell แล้วนะครับให้กลับหน้าเล่นเนี่ยไปฝั่งเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแทนละกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นไปอย่างไรนะครับที่สำคัญครับถ้าเห็นราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพั แปดร้อยสี่สิบ เหรียญลงมาได้นะครับ ก็ไม่ต้องลังเลนะครับ ยังไงเปิดขาย sell ติดไม้ติดมือเอาไว้หน่อยนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวลงมาที่เราสามารถทำกำไรได้พอสมควรนะครับ โอเค อ่ะ มาดูในส่วนของคนที่ลงทุนในทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับ ว่าจะมีแผนการเล่นอย่างไรนะครับ อาทิตย์นี้นะครับสำหรับคนที่ลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ผมแนะนำว่าท่านต้องวัดใจนะครับ ที่ด่านสุดท้ายเลยเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าราคาทองคำเนี่ยในอาทิตย์นี้ครับสามารถทะลุด่าน สามหมื่นสองร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ ทองคำแท่งจะกลายเป็นขาขึ้นระยะกลางทันทีนะครับ แล้วมันก็จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ โดยมีเป้าหมายที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ราคา สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นหกร้อย บาทต่อบาททอง แต่ถ้าเกิดราคาทองคำแท่งนะครับ มันยังไม่สามารถผ่านด่าน สามหมื่นสองร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ ทองคำแท่งจะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะลงกลับมาป้วนเปี้ยนที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ส่วนใครอยากซื้อนะครับ ใครอยากซื้อบายนะ ให้รอดูทองคำเนี่ยนะครับ มันทะลุ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยเปิดซื้อบายตามขึ้นไปนะครับ ไปปิดกำไรที่ประมาณ สามหมื่นสองร้อย จนถึง สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ และถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุ สามหมื่นสองร้อย บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อบายครับตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททอง แล้วถ้าเกิดราคาทองคำครับสามารถทะลุ สามหมื่นสี่ร้อย บาทขึ้นไปได้ครับ ให้เปิดซื้อตามขึ้นไปเลยครับ เป้าหมายกำไรครับ มันจะไปจบที่ประมาณ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับ ก็ให้รอราคาทองคำแท่งเนี่ยมันย่อลงมาที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย สองหมื่นเก้าพันหกร้อย แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ ค่อยๆทยอยซื้อเก็บเข้าไปได้ ส่วนใครอยากเปิดขาย sell นะครับ เพื่อเล่นขาลงนะ ให้จับตามองราคาทองคำที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทให้ดีครับ ถ้าเกิดมันหลุดลงไปได้นะครับ ให้นักลงทุนครับสามารถเสี่ยงที่จะเปิดขาย sell ตามลงมาได้นะครับ แล้วก็ไปปิดกำไรที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททอง ถ้าทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทลงมาได้อีกนะครับ เปิดขาย sell ตามลงไปอีกเลยครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น เก้าพันหกร้อย บาทนะครับ และสุดท้ายครับ ถ้าทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทลงมาได้ด้วยครับ เปิดขาย sell ตามลงไปเลยครับ ไม่ต้องลังเลนะครับ เพราะถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทลงไปได้ด้วยครับ ท่านจะได้เห็นราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงเยอะกว่าเดิมนะครับ ไปรอปิดกำไรที่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ นี่คือในส่วนของทองคำแท่งทั้งหมดที่มาสรุปให้นะครับ โอเค ก็คงจบนะครับ คลิปนี้ก็คงสั้นๆนะครับ หวังว่าทุกท่านครับ คงนำไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านเองได้นะครับ แล้วเดี๋ยววันพุธนะครับ หรือไม่ก็วันพฤหัสเนี่ย ผมจะกลับมาทำรายการคลิปเฉพาะกิจให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตรายอาทิตย์ว่าหลังจากวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือไม่ก็โทรหาผม ไลน์หาผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปเฉพาะกิจครับ วันพุธครับ สวัสดีครับ